ให้หายวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องทีมนะครับว่าเกมนี้ทีมคืออะไรยังไงจัดยังไงบาบาสำหรับผู้เล่นใหม่จริงๆ เพราะว่ามีคนที่เขาไม่เข้าใจแล้วก็พิมพ์ในคอมเมนต์ซึ่งผมก็ตอบให้แล้วแหละแต่ก็มาทำคลิปอธิบายให้เขาอีกทีเพราะผมสัญญากับเขาไว้แล้วเพื่อเขาจะเข้าใจมากขึ้นคือมันเป็นเรื่องเก่าแล้วแหละก็คือผู้เล่นเก่าสามารถข้ามไปเลยก็ได้แต่ผู้เล่นใหม่ก็ควรจะดูนิดนึงนะครับเผื่อไว้เนาะสิ่งที่เราจะเอามาพูดถึงก็คือเรื่องพื้นฐานเรื่องทีม แล้วก็ลำดับการเปิดตัวก็ประมาณนี้ครับโอเค เรามาพูดถึงระบบพื้นฐานกันอย่างแรกเลยนะ path เกมนี้ประกอบด้วย path ทั้งหมดเจ็ด path อย่างแรกคือล่าสังหารที่ทำ damage เดี่ยวกับมอนตัวเดียวนะ ต่อไปก็ทำลายล้างที่ทำ damage กับมอนหมู่สามตัว ปัญญาที่ทำ damage กับมอนหมู่ห้าตัว ลบล้างที่ทำ damage เป็น DoT แล้วก็ debuff ประสานที่เป็นตัว support เฟื่องฟูที่เป็นสาย heal อนุรักษ์ก็เป็นสายป้องกัน พื้นฐานเข้าใจง่ายๆนะครับ เอาละเปิดไฟได้ ต่อไปก็ระบบธาตุ ซึ่งระบบธาตุก็จะมีเวลาคุณตีมอนอะไรต่างๆ มีโอกาสที่คุณจะติดสถานะของธาตุนั้นๆด้วย ซึ่งธาตุสถานะนั้นๆก็จะนับว่าเป็น DoT แต่มันก็จะมีพิเศษอยู่ สาม ตัวอ่ะแต่เราค่อยไปพูดถึง เราไปพูดถึงอย่างแรกแล้วกัน กายภาพ เวลาคุณตีกายภาพ มีโอกาสที่มอนจะติดเลือดไหล ต่อไปก็ไฟก็เผาไหม้ น้ำแข็งก็ติดแช่แข็ง สายฟ้าก็ติดช็อต ลมก็ติดลมเฉือน ควอนตัมก็ติดสถานะควอนตัมครับจินตภาพติดกักขัง ซึ่งมันจะมีอยู่ สาม อันที่เราจะต้องไปพูดถึงในช่วงของทีม DoT ก็คือน้ำแข็ง จินตภาพ แล้วก็ควอนตัม แล้วเราก็ต้องไปดู สี่ หมวดหมู่ที่เราต้องให้ความสนใจกับมันนิดนึงนะ อย่างแรกก็คือ Damage Dealer อย่างที่ สอง คือ Specialist พวกทำ damage ยิบย่อยๆอย่างอื่น Amplify ตัว Support Sustain ตัวที่ทำให้คุณมีชีวิตรอดในการเล่น โดยปกติแล้วทีมจะมีส่วนประกอบดังนี้ Damage Dealer Support Support แล้วก็ Sustain หรือไม่ก็ Damage Dealer Sub ดี พี เอส Support Sustain ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าคุณอยากได้ damage แรงๆ ก็ถอดตัว Sustain ออก แต่ก็แน่นอนว่ามันเสี่ยงอันตรายขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็จะไปพูดถึงเรื่องการทำ damage เราจะได้แบ่งหมวดหมู่ทีมกันแบบง่ายๆนะครับ อย่างแรกคือการทำ damage แบบปกติ เอ ที เค อัตรา critical แล้วก็ไป ดี เอ็ม จี ซึ่งการทำ damage ส่วนนี้ก็จะประกอบไปด้วยพวก mechanic นู่นนี่นั่นเพื่อทำ damage ออกมาได้แรงสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ก็อย่างเช่นจิงหลิวที่ต้องรอเปิดตาจึงจะ damage สูงๆ เจ้าโยนที่ต้องผ่านแต้ม skill ไป สาม แต้มอัครอนที่ต้องเก็บ ulti ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง damage ส่วนนี้จะเข้าใจง่ายมาก ถ้าคุณเล่นไปเรื่อยๆคุณจะ get เอง ต่อไป follow up ก็ภาษาไทยก็ damage โจมตีต่อเนื่องนะครับ มันจะคิด damage เหมือนกับอันแรกเลยที่ผมพูดไป เอ ที เค อัตราคีแล้วก็ ดี เอ็ม จี ง่ายๆ โดยที่ตัวละครเหล่านี้จะมีการทำ damage ที่ต่างจากตัวปกตินิดนึง ก็คือตัวละครจำพวกนี้จะมีการโจมตีต่อเนื่อง ซึ่งเป็นการโจมตีพิเศษเพิ่มเข้ามา แล้วก็รวมถึงการโต้กลับด้วยนะ ซึ่งตัวละครที่เป็นโจมตีต่อเนื่องจ๋าๆก็จะมีดรเรโชหยุนเล่จิงหยวน โทปัส แล้วก็ยังมีอีกหลายตัวละครที่จะมี skill พวกโจมตีต่อเนื่องเยอะแยะไปหมด แต่ก็นั่นแหละครับ ตัวละครเหล่านั้นอาจจะไม่ใช่ตัวละครที่ทำ damage การโจมตีต่อเนื่องเป็นหลัก ฉะนั้นคุณต้องไปดูอีกที่ ต่อไปก็เป็นทีมของ DoT นะครับก็ง่ายๆก็แปะสถานะมอนพอถึง turn มอนมันก็จะโดน damage ส่วนธาตุที่เราได้พูดกันไปตั้งแต่แรกนะครับก็น้ำแข็งควอนตัมจินตภาพสามธาตุนี้ที่มันไม่เหมาะที่จะเป็น DoT เพราะว่าติดน้ำแข็งต้องถึง turn มอนมันถึงจะแตกไม่สามารถดึง DoT ได้ควอนตัมก็ต้องเบรกมอนแล้วก็ติดสถานะห้ารอบแล้วก็ดึงไม่ได้เช่นเลยจินตภาพก็เหมือนกันครับคือสามธาตุนี้ไม่สามารถดึง DoT ได้ฉะนั้นมันเลยไม่ใช่ของดีมากในการเล่นทีม DoT อ่ะเผื่อสงสัยนะครับดึง DoT คืออะไรก็คือเป็นความสามารถของตัวละครที่ชื่อว่า kafka นะครับเป็นความสามารถพิเศษในการดึง DoT เวลาใช้ skill หรือ ulti นะครับเป็นหัวใจหลักของทีม DoT ต่อไปเราก็จะพูดถึงในส่วนของทีมเบรกทีมที่เป็น meta ที่สุดณตอนนี้ก็การทำ damage ของทีมเบรกนะครับคุณเห็นหลอดขาวอยู่บนหัวมอนไหมเวลาคุณตีอ่ะแล้วหลอดตัวนั้นแตกอ่ะมันจะมี damage พิเศษเสริมมานั่นแหละครับ damage break ก็คือถ้าคุณทำเอฟเฟกต์ทำลายล้างที่อยู่ในตัวละครไว้สูงมากพอเวลาคุณเบรกหลอดตรงนั้นอ่ะเวลาแตกมันจะโดน damage ได้แรงขึ้นแต่พอหลอดไม่แตกตัวละครนั้นก็จะไม่มี damage เลยนะครับถ้าเป็นทีมเบรกเนาะก่อนที่เราจะไปพูดถึงว่าผู้เล่นใหม่ควรเปิดตัวละครอะไรเรียงลำดับอะไรยังไงนะครับเราต้องไปพูดถึงทีมย่อยของทีมพื้นฐานก่อนอย่างแรกเลยทีม Hyper Carry ก็ Hyper Carry เข้าใจง่ายๆก็หนึ่งตัวที่เป็น Damage Dealer สองตัว Support แล้วก็อัด skill ทุกอย่างเพื่อให้ Damage Dealer ตัวนั้นทำ damage ได้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นี่คือ Hyper Carry ซึ่งตัวละครนั้นก็จะได้แก่อัครอนเจ้ายนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสองตัวที่เป็นจุดเด่นจริงๆนะสำหรับ Hyper Carry ขอแถมนิดนึงนะ Hyper Carry อัครอนเนี่ยอันนี้ต้องเล่นต้องเล่นเป็นลบล้างสองตัวคู่กับอัครอนนะไม่งั้นอัครอนทำ damage ไม่ได้แรงจ๋าขนาดนั้นแต่ก็ใช้ตัวที่เป็นประสานใช้ได้อยู่ครับถ้าคุณมีอัครอน อี สอง มันจะใช้ได้แต่ถ้าไม่มีก็ใช้สองตัวก็ได้อ่าที่แนะนำก็จะคงจะเป็นเจียวชิวอันนี้แนะนำตัวใหม่เพล่าไม่ก็ซินเวอร์วูฟคุณต้องลองไปดูรายละเอียดทีมอีกที่ก็ผมก็แค่แนะนำต่อไปก็จะเป็นของเจ้ายน main core ของเจ้ายนถ้าอยากให้แรงจริงๆต้องใช้ Sparkle ติงหยุนหรือว่าตัวอะไรก็ตามแต่ main หลักจริงๆคือ Sparkle ต่อไปก็เป็นทีม ทู ดี พี เอส ไม่ใช่หนึ่ง ดี พี เอส กับ Sub ดี พี เอส แต่เป็น ดี พี เอส คู่ซึ่งทีมนี้ก็มีเป็นหลักก็จิ้งหลิวกับเบรดหรือไม่ก็เบรดกับเจดที่มันสามารถเล่นได้ก็เพราะว่าเบรดเป็นตัวละครที่ต้องการเสียเลือดเพื่อทำ damage ซึ่งจิงหลิวทำให้ทีมเสียเลือดเจดก็ทำให้ตัวละครที่ทำสัญญาเสียเลือดฉะนั้นเลยเหมาะกับเบรดต่อไปก็เป็นทีม mono ซึ่ง mono ก็คือทีมที่มีธาตุเดียวกันทั้งหมดถ้าในอดีตก็จะเป็นเซเล่ซินเวอร์วูฟปาร์เคิลและก็ฟูฉวนแต่เดี๋ยวนี้เล่นไม่ได้แล้วโดยเฉพาะเซเล่แล้วก็ยังจะมีพวกทีมที่มันเฉพาะทางมากๆที่แบบต้องมีตัวละครนี้เท่านั้น speed ต้องเท่านี้เท่านั้นอะไรยังไงเพื่อจะทำ damage ให้ออกมาสูงสุดซึ่งตัวละครนั้นก็คือหยุนลี่นั่นแหละครับรวมถึงทีมเบรกด้วยทีมเบรกนี่เฉพาะทางมากเลยว่าจะต้องเล่น เอ็ม ซี จินตภาพต้องมีลวนเหมยสองตัวนี้ต้องมากๆไม่เหมือนกับทีม follow up ครับที่อาจจะขาดโทปัสก็ก็ได้หาตัวอื่นมาแทนได้ขาด robin ก็ได้หาตัวอื่นมาแทนได้แต่ทีมเบรกเนี่ยต้องมีสองตัวนี้โดยเฉพาะมันเลยเป็นทีมที่แบบ ว้าว โอเค ผมยื้อมานานแล้ว ฉะนั้นผมจะต้องไปพูดถึงเรื่องการเลือกเปิดตัวละครให้แล้วกันนะครับ อย่างแรกเลย ผู้เล่นใหม่ควรเลือกเปิดอะไร ก็เข้าใจง่ายๆครับ เปิดตัว damage dealer ก่อน ให้คุณมี damage dealer หลายๆธาตุพอสมควร จากนั้นเปิดตัว sustain กับตัว Amplify ก็คือพวกตัว support ให้เปิด สอง ตัวนี้ไม่ว่าตัวอะไรจะมา คือถ้าคุณมี ดี พี เอส เยอะแล้วนะ แต่ถ้าทีมคุณ ดี พี เอส คุณยังมีน้อยอยู่ คุณก็ต้องเอา ดี พี เอส ให้ครบทุกธาตุก่อน แล้วคุณค่อยแบบตัดสินใจว่าเฮ้ยคุณจะเก็บตัวนี้ไหมหรือไม่เก็บตัวนี้ไหม ส่วน sustain ครับก็เก็บเก็บ สอง ตัวพอที่เป็นตัว ห้า ดาว ไม่ว่าจะเป็น heal ไม่ว่าจะเป็นอนุรักษ์หรือว่าเฟื่องฟู ก็ขอแค่มี สอง ตัวก็พอแล้วสำหรับ ไอ ดี เพิ่งเริ่มต้นนะ จากนั้นคุณก็ค่อยๆ เริ่มเก็บพวกตัว support ไปเรื่อยๆ ถ้ามีพวกตัวที่ทำ damage พิเศษมา damage break damage follow up ที่แบบคุณรู้สึกว่าดีไซน์ตัวละครนี้ชอบ ก็ค่อยๆเปิดไปค่อยๆเปิดไปครับ ขอแค่มี damage dealer ครบทุกธาตุแล้วก็ตัว sustain สองตัวแค่นั้น ไอ ดี คุณจะไปได้ไกลเลยล่ะ คุณจะไม่มีปัญหาเรื่องอ่า pure fiction แต่ถ้าคุณมีปัญหาก็มาดู live ผมได้ เดี๋ยวผมพูดให้ โอเค ผมจะดู ไอ ดี คุณให้ แล้วก็จะบอกให้ว่าคุณควรเปิดอะไรถ้าตัวละครนี้ rerun เดี๋ยวผมให้คำปรึกษาให้ โอเค คือพอดีผมอยากพูดคุยกับพวกคุณนะฉะนั้นผมก็ต้องมาบอกนิดๆหน่อยๆนะเผื่อจะมีใครหลงเข้ามาดูใน live stream นั่นแหละ คลิปนี้อาจจะลงตอนวันเสาร์ ฉะนั้นมันคงเลยช่วงเวลาที่ live จบไปแล้ว เดี๋ยวก็มี live อีกรอบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละครับ ทางนี้ทางนั้นนะครับ คลิปนี้จบแล้วแล้วก็พวกคุณออกคลิปได้เลยครับ แต่ถ้าใครอยากดูต่อก็ต้องพูดอะไรนิดนึงแล้วกันนะ คือพวกคุณเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยครับ ไม่ว่าคนที่อาจจะเข้ามาดู live หรือแค่ดูคลิปแล้วก็กดไลค์ให้เฉยๆหรืออะไรยังไงก็ตามผมก็ผมก็ว่าพวกคุณน่ารักหมดเลยนะ โดยเฉพาะคนที่คอมเมนต์ชอบมากเลยที่แบบเออเขาคอมเมนต์ <laughs> มากันแบบยาวๆ แล้วผมก็ตอบให้แบบยาวๆอะไรเงี้ย ผมไม่รู้ว่าผมตอบได้ดีมากแค่ไหน แต่ผมว่าจะช่วยพวกคุณในการให้คำปรึกษาได้นิดนึงสำหรับ ไอ ดี แต่ละคนเนาะคือผมอยากช่วยให้พวกคุณเล่นได้เล่นเกมได้จริงๆนะเอาล่ะเราพูดกันมามากพอแล้วฉะนั้นไปแล้วครับ ขอตัวแล้วครับคลิปนี้ขัดทุ่ง ตัดภาพขึ้น fan art ขึ้นเพลง go.